เศษ147ส่วน2565สุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกเล่ม3แรงเอหลังจากที่ลูกมีส่วนช่วยเอโพนาในการจัดการกับเผ่ามารได้เขากลับได้รับเลือกให้เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ เอโพนาที่รู้สึกผิดจึงมอบพลังให้ลูกในฐานะอัศวินผู้ติดตามทำให้เขามีความสามารถเพิ่มขึ้นแถมยังได้ skill เหล่าอัศวินผู้ติดตามมามอบพลังให้กับเดียและทาร์ทั้งสอง คนก่อนที่จะร่วมกันต่อสู้กับเผ่ามารตามหน้าที่ที่โดนสั่งมาเนื้อเรื่องในเล่มนี้ก็ดำเนินไปตามลำดับคือพระเอกได้รับพลังและงานที่โดนยัดเยียดมาตอนจบเล่มก็ปราบบอสและเผยยังศัตรูคนใหม่ทิ้งปมไว้สำหรับเล่มต่อไป ขัดด้วยฉากหวานหวานน่ารักน่ารักของพระเอกและนางเอกทั้งหลายซึ่งนางเอกแต่ละคนในเล่มก็มีเสน่ห์ของตนเองถ้ามีข้อเสียก็คือเนื้อเรื่องและตัวละครในเล่มสองทั้งเพื่อนและผู้กล้าจะลดบทบาทลงไปเลย ที่เด่นๆมีเพียงแค่พระเอกกับสาวสาวของเขาทั้งสามคนเท่านั้นมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับหลังจากที่ลูกพระเอกนักฆ่าได้ช่วยเอโพนาผู้กล้าผู้หญิงปราบเผ่ามารที่เป็นหมูได้ กลับทำให้ทางเมืองหลวงทราบเรื่องและแต่งตั้งเขาเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เพื่อออกไปปราบเผ่ามารตามหัวเมืองต่างๆแทนเอโพนาที่จะให้ประจำอยู่ที่เมืองหลวงจึงทำให้พ่อของลูกต้องเดินทางไปยังเมืองหลวง เพื่อจัดการเรื่องการรับตำแหน่งในขณะที่ทาร์สาวใช้ผู้ใช้หอกก็โดนแม่ของลูกเป่าหูให้มาฝึกใช้ร่างกายในการลอบสังหาร จึงสวมชุดนอนเบาบางเข้ามาในห้องนอนของลูกเพื่อสั่งสอนทาร์ลูกจึงจับเธอกดลงเตียงทำให้ทาร์ตัวสั่นก่อนที่เขาจะดุว่าตัวสั่นแบบนี้ลอบสังหารใครไม่ได้หรอกทั้งยังบอกอีกว่า เขาไม่อยากให้ทาร์ต้องเอาตัวเข้าแลกเพื่อลอบสังหารใครแบบนี้ในระหว่างนั้นลูกที่อาศัยการอ่านพลังเวทที่มีแต่ผู้กล้าเท่านั้นที่สังหารเผ่ามารได้ เพราะจริงๆแล้วเผ่ามารเกิดจากการดูดมาน่าจึงสามารถคืนชีพได้เรื่อยๆการที่จะฆ่ามันจึงต้องทำลายแกนที่เป็นเหมือนกับหัวใจของมันแต่แกนกลับไม่มีตัวตนที่แท้จริงเขากับเดียนางเอกจอมเวท จึงช่วยกันค้นคิดเวทสังหารเผ่ามารที่จะเป็นเหมือนสนามพลังของผู้กล้าที่จะรวบรวมมานาของเผ่ามารให้กลายเป็นอัญมณีหัวใจแล้วจึงทำลายหรือฆ่ามันได้โดยทั้งสองได้ใช้เวลา2 วันในการสร้างเวทสังหารเผ่ามารจนสำเร็จ เมื่อพ่อกลับมาทุกคนจึงออกเดินทางไปยังเมืองหลวง เมื่อไปถึงเมืองหลวงลูกได้พบกับเอโพนาที่รู้สึกผิดที่ลูกต้องรับหน้าที่แทนเธอ เธอจึงมอบพลังให้กับลูกในฐานะเหล่าอัศวินผู้ติดตาม ทำให้ลูกมีความสามารถทางกายเพิ่มขึ้นและได้ skill บางอย่างจากเธอได้ซึ่งมีเงื่อนไขคือจะมีเหล่าอัศวินผู้ติดตามได้แค่3คนเท่านั้น และอัศวินผู้ติดตามจะต้องไม่ทรยศผู้เป็นนายและไม่พ่ายแพ้ในการต่อสู้ที่เดิมพันสิ่งสำคัญไม่งั้นฐานะอัศวินผู้ติดตามจะหายไปและยังทำให้ลูกทราบว่าเอโพนาเคยมอบฐานะเหล่าอัศวินผู้ติดตามให้กับสิทันธา อัศวินที่นำทัพบุกมายังปราสาทของเดียและยังทำให้สิทันธามี skill Berserk ที่ได้ถ่ายทอดมาจากเอโพนาด้วยขุนนางฝั่งหัวเมืองที่ไม่เห็นด้วยกับการให้ผู้กล้าอยู่เฝ้าเมืองหลวงจึงได้เชิญลูกและครอบครัวไปร่วมงานเลี้ยงที่มีดยุคเกฟิส พ่อของน้อยเพื่อนพระเอกเป็นผู้จัดงานซึ่งดยุคเกฟิสอยากจะเชื่อมสัมพันธ์กับตระกูลทูอาเดตระกูลนักฆ่าด้วยการให้เดียที่ใช้ฐานะน้องสาวของลูกแต่งงานกับน้อยซึ่งลูกก็รีบปฏิเสธอย่างทันที หลังพิธีรับตำแหน่งอัศวินศักดิ์สิทธิ์เสร็จสิ้นลูกที่กำลังจะโดนสาวๆมากมายชวนไปเต้นรำแต่ได้มาหาน้องสาวบุญธรรมรับผิดชอบด้านข้อมูลและการค้าที่มาในฐานะตัวแทนบริษัทการค้าดึงไปเต้นรำอยู่ตลอดทั้งงาน ก่อนที่จะส่งต่อให้เดียเต้นต่อไปเป็นการกันสาวสาวคนอื่น เมื่อจบงานพวกลูกจึงเดินทางกลับเขตทูอาเดกัน ลูกที่ทราบจากมาฮาถึงสมุนไพรที่ต้องการจึงได้พาเดียและทาร์เดินทางไปยังเมืองมูลูเทอู เพื่อพบมาฮาและฉวยโอกาสพาเดียไปเดทตามสัญญาที่ช่วยคิดเวทสังหารเผ่ามารจนสำเร็จในระหว่างเดทกับเดียเดียได้ชวนลูกเข้าไปในโรงแรมก่อนที่ทั้งสองจะมีอะไรกันวันต่อมาลูกไปหามาฮาเพียงคนเดียว เพื่อไปรับสมุนไพรที่ต้องการและไปเดทกับมาฮาต่อก่อนที่จะกลับทูอาเดแต่ในระหว่างเดินทางกลับกับมีคนมาลอบทำร้ายซึ่งเป็นอัศวินจากตระกูลระดับสูงซึ่งเดียได้ใช้เวทมนต์และทาร์ได้ใช้ปืนสังหารอีกฝ่ายได้ ส่วนลูกที่พบผู้สังเกตการจึงจะจับอีกฝ่ายไว้สืบสวนแต่ผู้สังเกตการกลับกลายเป็นสัตว์อสูรงูหลบหนีลูกจึงต้องสังหารมันเพื่อปิดปากถึงอาวุธของพวกเขาที่ใช้ทันที ลูกได้ใช้สมุนไพรที่ได้รับมาปรุงยาที่ช่วยเพิ่มพลังและรวบรวมสมาธิก่อนที่จะใช้ skill เหล่าอัศวินผู้ติดตามที่เขาได้มาจากเอโพนารับเดียกับทาร์เป็นเหล่าอัศวินผู้ติดตามของเขา นอกจากนี้ลูกยังมอบ skill ของเขาให้กับทั้งสองด้วยโดยเดียจะได้ skill ฟื้นฟูขั้นสุดยอดทลายขีดจำกัดร่ายเวทหลายบทและเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นไปได้จึงทำให้เดียสามารถใช้เวทอย่างปืนใหญ่ของลูกได้ และเมื่อฝึกฝนจะมีพลังเวทเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนทาร์จะได้ skill ฟื้นฟูขั้นสุดยอด ทลายขีดจำกัดแปลงเป็นสัตว์ skill ที่ได้จากเอโพนาและเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นไปได้ ทำให้ทาร์มีหูและหางจิ้งจอกออกมาเวลาแปลงร่าง ทั้งยังมีพละกำลังความว่องไวและประสาทสัมผัสดีขึ้นอีก ในระหว่างฝึกฝนให้ชินกับพลังที่ได้ ลูกได้มอบดวงตาที่มองเห็นพลังเวทของตระกูลทูอาเดให้กับเดียอีกคน ซึ่งเดียที่ใช้เวทที่ทรงพลังขึ้น จนพลังเวทไม่พอจึงหมดแรงส่วนลูกได้ฝึกต่อสู้กับทาร์ในร่างสัตว์เขากับพ่ายแพ้และโดนทาร์จับกดฉีกเสื้อผ้าเพราะการแปลงร่างเป็นสัตว์ของทาร์กับกระตุ้นให้เธอเกิดอาการติดสัตว์ขึ้น ยังดีที่เวลาในการแปลงร่างหมดลงก่อนจึงทำให้ลูกต้องให้ทั้งสองฝึกจนไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆเมื่อถึงเวลาที่เผ่ามารปรากฏพวกลูกเดียและทาสทั้งสามคนจึงออกไปจัดการกับเผ่ามารเมื่อทั้งสาม ไปถึงกับพบยังเมืองร้างที่มีต้นไม้ปกคลุมไปหมดลูกจึงใช้ระเบิดหินฟาวหินสะสมพลังเวทจำนวนมากระเบิดทำลายต้นไม้ไปจนหมดสิ้นทำให้เผ่ามารมนุษย์ด้วงปรากฏออกมา ทาสที่แปลงร่างจึงพุ่งเข้าไปรับมือกับมนุษย์ด้วงส่วนเดียได้ใช้เวทสังหารเผ่ามารทำให้แกนเวทของมันกลายเป็นอัญมณีหัวใจ และลูกที่แอบซุ่มอยู่จึงใช้เวทปืนรางไฟฟ้าที่คิดขึ้นมาใหม่ยิงใส่หัวใจของมนุษย์ด้วงจนสามารถจัดการฆ่ามันได้ เมื่อมนุษย์ด้วงไม่ฟื้นขึ้นมาอีกงานในการสังหารเผ่ามารจึงสำเร็จ แต่อยู่ๆกับมีเผ่ามารมนุษย์งูปรากฏขึ้นใกล้ๆกับลูกพร้อมทั้งเสนอจะร่วมมือกับเขาก่อนที่จะจากไปทำให้ลูกสงสัยถึงอัศวินที่เคยลอบสังหารตนที่มีอสูรงูคอยสังเกตการน่าจะเกี่ยวข้องกับอีกฝ่าย เมื่อเดินทางกลับลูกได้รายงานไปยังเมืองหลวงแต่ทางเมืองหลวงกับเชื่อโดยไม่มีการส่งใครมาตรวจสอบจึงทำให้ลูกเกิดความสงสัยขึ้นมาปลอเล่มพิเศษ ลูกที่ได้ใช้ฐานะอินต้องไปร่วมงานเลี้ยงกับมาหาที่บริษัทคู่ค้าของบริษัทเขาจัดขึ้น ซึ่งอีกฝ่ายก็อยากที่จะให้อิวแต่งเข้าตระกูลไม่งั้นจะบอเด็กขยี้บริษัทของเขา แต่ลูกที่ปฏิเสธก็ได้วางแผนรับมือไว้แล้ว จึงทำให้อีกฝ่ายยังร่วมมือกับบริษัทของเขา แล้วลูกจึงเต้นรำกับมาฮาจนจบงาน